ดาวอาหารเช้าดวงต่อมาของเรานะครับเป็นเมนูที่เอาใจคนที่ชอบทานผลไม้ครับผมจะทำฟรุตสลัดครับแต่ฟรุตสลัดสูตรเนี้ยทำให้เราอยู่ท้องได้ด้วยแล้วก็มีประโยชน์ได้ด้วยเพราะจะใส่ธัญพืชที่มีชื่อว่าคีนัวลงไปนะครับเมนูนี้มีชื่อว่าฟรุตสลัดคีนัวครับ คีนัวเนี่ยก็มีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับเป็น grain เป็นเม็ดเล็กๆนะครับจะต้องบอกว่าเป็นอาหารที่ in trend มากๆในเมืองนอกนะครับแล้วก็ตอนนี้เริ่มเป็นที่แพร่หลายในเมืองไทยสำหรับคนที่รักษาสุขภาพมากๆนะครับในการหุงคีนัวเนี่ยหุงคล้ายๆข้าวเลยครับก่อนอื่นเนี่ยเราก็เอามาใส่แช่น้ำนะครับแล้วก็เหมือนซาวข้าวนะครับล้างเล็กน้อยนะฮะแล้วก็แช่ไว้สักประมาณ 10-15 นาทีนะครับเราใส่เกลือลงไปเล็กน้อยครับ แล้วก็ตั้งไฟครับผมหลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะครับเราจะปิดฝาครับผมแล้วก็ลดไฟลงต่ำสุดเลยครับการหุงคีนัวนะครับเราสามารถหุงในหม้อหุงข้าวก็ได้แต่จะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับวันนี้ผมเลือกที่จะหุงในหม้อหุงต้มธรรมดาเนี่ยนะครับซึ่งหม้อใบนี้เป็นสเตนเลสเนื้อดีแล้วก็มีโครงสร้างที่หนาเวลาที่มีโครงสร้างที่หนาเนี่ยครับเหมาะกับการหุงข้าวหุงคีนัวหรือว่าเราจะต้มอะไรก็ตามนะครับธัญพืชลูกเดือยข้าวบาเล่อะไรเงี้ยนะครับก็จะทำให้ อาหารของเราเนี่ยครับได้รับความร้อนที่กระจายทั่วถึงอีกอย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือตัวฝาหม้อครับฝาหม้อเนี่ยจะต้องมีลักษณะที่ปิดสนิทแล้วก็มีน้ำหนักพอนะครับระหว่างที่เราหุงเขาจะไม่กระพือนะครับเอาละครับตอนนี้นะครับเราจะหุงเจ้าคีนัวให้สุกดีด้วยไฟต่ำๆนะครับเป็นเวลา 12 นาทีเท่านั้นเองครับระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำสลัดแล้วก็เตรียมผลไม้ง่ายๆกันครับผลไม้ที่ผมใช้ในวันนี้นะครับก็จะมี มะม่วงมีบลูเบอร์รี่แล้วก็มีสตรอเบอรี่นะครับสำหรับสตรอเบอรี่นะครับเวลาที่เราได้มาเราจะต้องเอามาล้างก่อนครับเวลาที่ล้างสตรอเบอรี่ ก็จะมีทิปง่ายๆนะครับเราอย่าใส่น้ำในสตรอเบอรี่แต่ให้เราใส่สตรอเบอรี่ลงในน้ำเพราะว่าเวลาที่เราเปิดน้ำเนี่ยนะครับมันจะกระแทกโดนสตรอเบอรี่แรงๆใช่ไหมครับอาจจะทำให้สตรอเบอรี่เนี่ยช้ำได้ครับต้องล้างนะครับเพราะมันจะมีผมเส้นเล็กๆลองดูนะฮะ หลังจากที่เราล้างสตรอเบอรี่แล้วนะครับเราจะต้องซับให้แห้งครับเราจะสังเกตนะครับว่าผิวเขาจะเงาขึ้นและขนเล็กๆก็จะหลุดออกไปด้วยเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาตัดเป็นชิ้นให้สวยงามเรียกว่าสวยงามยังไงเรียกว่าพอดีคำแล้วกันนะครับเราใช้มีดอย่างนี้นะครับปลายแหลมๆนะครับแล้วเราก็ลองเอานิ้วเนี่ยทาบเราลองเจาะดูนะครับว่าเท่านี้สมมติประมาณเท่านี้นะครับมันไม่ทะลุสตรอเบอรี่อย่างแน่นอนวิธีการง่ายๆนะครับเราเจาะลงไปในลูกสตรอเบอรี่ครับแล้วเหมือนเหลาดินสอครับ หมุนสตรอเบอรี่ไปเรื่อยๆเนี่ยครับ แล้วมันก็จะหลุดเองครับแล้วก็ไม่กินเนื้อเยอะแล้วเราก็หั่นให้เป็นชิ้นสวยงามครับ เรียบร้อยแล้วครับน้ำสลัดสูตรนี้ครับด้วยความเป็นฟรุตสลัดนะครับเราก็จะใช้อะไรที่ไม่คาวนะครับใช้น้ำผึ้งครับผมใส่น้ำมะนาวลงไปนิดนึงครับในส่วนของน้ำผึ้งเนี่ยนะครับถ้าเผื่อเราอยากจะใช้เป็นอย่างอื่นที่ให้ความหวานได้หมดนะครับเลือกตามใจชอบ ใส่ใบมิ้นท์ลงไปด้วยนะฮะดึงเป็นใบๆแล้วเดี๋ยวเรามาซอยใส่ลงไปด้วยนะครับส่วนใบเล็กๆเราเอาไว้แต่ง เพิ่มความหอมให้กับน้ำสลัดของเรานะครับ เสร็จแล้วใส่เหล่าผลไม้ลงไปครับระหว่างที่เราคอยคีนัวบลูเบอรี่สตรอเบอรี่นะครับว้าวสีสวยอะ มะม่วงก็ทำให้มันเป็นตาราง แล้วเดี๋ยวพอเรากลับด้านขึ้นมาเนี่ยครับเนื้อมันจะ เด้งขึ้นมาแป๊บเดียวคีนัวของเราก็สุกแล้วนะฮะเราลองดูนะครับเวลาที่คีนัวเขาสุกเนี่ยเนื้อของเขาเห็นไหมฮะ เขาจะมีความใสขึ้นนะครับเราถ่ายคีนัวออกมาใส่ชามอีกชามหนึ่งแล้วพักให้เย็นลงเล็กน้อยก่อนนะครับใช้เวลาไม่ถึง3นาทีนะครับแพ้ๆคีนัวของเราเย็นแล้วนะครับ ทานไม่หมดหรือว่าไม่อยากจะใช้หมดเก็บไว้ได้นะครับก็เอาไว้ทำสลัดอะไรอย่างอื่นได้นะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของอาหารเช้าบางทีถ้าเกิดเรารู้สึกว่า อยากมีอะไรที่มัน fulfill อยู่ท้องแต่ไม่แน่นเกินไปนะครับไม่ใช่แต่คุณสุภาพสตรีจะชอบคุณสุภาพบุรุษก็ต้องลองครับและนี่ก็คือฟรุตสลัดคีนัวครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารเช้ากลางวันเย็นแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวครับกด subscribe เลยครับ